สวัสดีค่ะ สวัสดีนะเมื่อกี้นี้สายตัดนะคะไปเนาะนะเดี๋ยวทวนให้ใหม่เลยแล้วกัน นะสถิตินี้ท่านผู้ชมคะเด่นบนนะเราก็คำนวณมาถึงขั้นนี้แล้วนะ5 9 6นะ99นะ2ตัวบน9กับ6 5 4 20นะ9 2 18นะ18บวก20เป็น38 38บวกกับ9เป็น47นะ บวก1เป็น48 8บวก1เป็น9 9บวก2เป็น11 1บวก2เป็น3 3บวก1เป็น4นะฮะอ่ะ8 4 3 5 2นะสถิติเมื่อวานนี้นะคะท่านผู้ชม8 4 32 5 2เป็น10เป็น42บวกกับ2เป็น44 44บวก1เป็น45 5บวก1เป็น6 6 2เป็น8 8 2เป็น10ใส่0 0บวก1ได้1นะคะ นะฮะสถิตินี้ เด่นบนนะเดี๋ยวจะเจาะบนให้นะคะ อ่ะวันอังคารนะ4กับ3ไม่มีนะอ่ะมี5มี7มี0มี1 5 0 1 8นะ5 6 5 8 5 0 5 1นะคะ8 0 8 1 1 0 8 6 6 1นะสูตรบน ตัวเด่นนะตัวเด่นเขามี 5มี8มี0มี1จะเยอะหน่อยนะสูตรบนนะเจาะบน ให้ นะฝากไว้เป็นแนวทางนะ Subscribe ไลค์แชร์ให้จานด้วยนะ